สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะพี่เจเจเล่าช่วงนี้ก็คือไปอยู่บ้านแม่ชมกันใช่ไหมคะ
เอ่อต้าเหนิงครับผมเพราะว่าคือช่วงช่วงที่ผ่านมาผมไปอยู่เชียงใหม่ประมาณสองเดือนครับเพราะว่ามีถ่ายเรื่อง The Bright เนี่ยครับแล้วก็มีถ่ายเรื่องการุณยฆาตด้วยสองเรื่องครับผมที่นู่นก็เลยแบบใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่ครับผมส่วน
ก็คือกลับกลับบ้านเลย
ก็กลับบ้านเลยย้ายสำมะโนครัวไปนู่นหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
เห็นบอกว่าพนักงานเออพนักนักแสดงคนอื่นเขาพักโรงแรมแต่เรานอนบ้าน
ผมนอนบ้านครับเพราะว่าอ่าไม่ค่อยได้ใช้เวลากับคุณแม่ด้วยครับก็เลยแบบพอกลับไปครั้งนี้ก็เลยอยากจะอยู่กับคุณแม่ให้เต็มๆอะไรเงี้ยรวมถึงแบบก็ย้ายน้องแมวสองตัวไปที่เชียงใหม่เลยอะไรเงี้ยครับก็เลย นอนบ้านดีกว่าครับผม
แล้วเป็นไงคะได้อยู่ได้ใช้สเปซในบ้านเต็มเต็มสักที
ก็ก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันก็มันก็จะมีวันที่อ่า วันที่เบรกจากกองด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะ เหมือนออกไปกินกาแฟ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับผม ครับผม
ร้านร้านอาหารเป็นไงคะร้าน
ร้านอาหารก็ดีครับช่วงนี้ก็คนเข้าเรื่อยๆครับผม
อ่า
ก็ใครที่ยังไม่เคยไปนะครับก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับผมชื่อร้านว่าพาลินะครับ
อ่าอันนี้คือทำมานานแล้วไหมคะ
เปิดมาน่าจะประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วครับผมใกล้แหละ
ค่ะ อ่า
มันมันเป็นแนวอะไรนะอะไร
ครับผม มันเป็นเอ่อ Japanese fusion ครับผมก็คือจะเป็น อาหารออกไปทางญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่าเราก็จะใช้วัตถุดิบที่เป็น local เกือบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมแฟนๆเรียกร้องว่าต้องมาเปิดในกรุงเทพบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
มี plan มี plan ครับผมก็ปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ยครับ
ปีหน้าแล้วแข็งแรงแล้ว <laughs> แข็งแรงแล้ว
ก็คือคือเราตั้งใจว่าคือร้านเราอะอยากให้มันมีบรรยากาศที่มัน home homey แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอ่า sizing ของตัวร้านที่จะมาเปิดที่กรุงเทพก็อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้ววัตถุดิบที่บอกเมื่อกี้บอกว่าถ้าของที่เชียงใหม่เป็นวัตถุดิบ local แล้วที่นี่
local เหมือนกันครับ
ก็คือใช้
ก็คือจะก็คือจะยกเมนูจากที่นู่นมาแล้วก็มีเมนูพิเศษที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้พูดไปก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยววางแผนอีกทีครับผม
เอามา อืม
ค่ะก็คือร่ำรวยเนาะพี่เจ
สา
ล่าสุดก็เพิ่งถอยรถมาด้วยป้ายแดง
อ่า
อ๋ออะไรนะครับ
เออ
ถอยรถป้ายแดงมาไม่
ถอยรถ
รถลูกค้าครับลูกค้าให้มาขับครับผมครับผมครับผม
เอาเหรอเอ็นดูมากแต่หลายคนโฟกัสเลขทะเบียนนะคะ
เลขทะเบียน
อะไรนะครับ
เลขทะเบียนอะไรเอ่ย
เลข
เลขทะเบียนจำไม่ได้ครับ
ไปดูในโพสต์
คนโฟกัสไงคนก็โฟกัส
อยู่ในโพสต์อยู่ในโพสต์ครับเดี๋ยวผมจะซื้อด้วยเหมือนกันครับ
เออ
<laughs> ก็ถูกก็ถูกกันหมด
โอ
เออ
ครับผม
เคแต่ว่าแคมเปญนี้ก็คือสองคนเลยใช่ไหมทั้งของเหลิงด้วยเขาก็ได้เป็นแบรนด์แบรนด์นี้เหมือนกัน
แบรนด์แอม
ใช่ครับใช่ครับเอ่อไม่ไม่ได้เชิง brand am ครับเรียกเรียกว่าทำงานร่วมกันดีกว่าครับผม
อ่า
อ๋อค่ะอ่ะช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกเราไปอยู่เชียงใหม่ต้าเหนิงไปอยู่บ้านแม่ชมนะคะหรือไง
ใช่ครับก็ช่วงช่วงนี้เอ่อต้าเหนิงก็ไปหาน้องเกลบ่อยสายฟ้าพายุบ่อยครับ
ค่ะ เออเป็นไงบ้างคะ
มันมีช่วงที่เขาที่ลิซ่าเขามาคือเราก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ครับ
เขาเล่าอะไรให้เราฟังไหม
ก็ไม่ได้เล่าอะไรนะครับผมก็คือ เหมือนกับว่าปกติเขาก็จะไป hang out กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมก็ไม่ค่อยได้ไปกับพวกเขาเพราะว่าผมก็ค่อนข้างเกรงใจอะไรเงี้ยทั้งทั้งฝั่งแม่ชมด้วยแล้วก็ฝั่งเพื่อนของหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะแต่ว่าเราก็ไปบ้างอยู่ ได้มีโอกาสไหม
ก็ถ้าได้มีโอกาสเจอน้องเกลบ้างครับ
อ่าโดนตกไหมคะโดนตกไหมคะ
น้องตกน่ารักมากครับน้องน้องเกลเป็นเด็กที่แบบน่ารักมากแล้วก็แบบ
อ๋อ เออ
เวลาอยู่ด้วยแล้วเราก็จะมี energy ที่ล้นเหลืออะไรเงี้ยแล้วน้องก็เป็นเด็กที่แบบ
ค่ะ
ชอบ แบ่งปันชอบแบ่งขนมให้ชอบแบ่งของเล่นให้เล่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะยิ้มธุรกิจไหมคะเวลาเจอ
อะไรนะครับ
ยิ้มธุรกิจไหม
ยิ้ม ยิ้มน่ารักครับยิ้มน่ารักครับผม
แล้วเราเรียกพี่เจว่าอะไรคะเรียกต้าเหนิงเป็นเพื่อนแล้วเจเจเป็น
ก็เรียกว่าพี่เจนะครับปกติใช่ครับแต่น้องน้องน่ารักมากแต่ว่าคือผมก็โตส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโอกาสได้แบบไปเจอกับต้าเหนิงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าบ่อยเท่าต้าเหนิงไหมก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับอืม
ก็คือเขาเขาเขาว่างคือเขาอยากจะไปหาเจเจเกล
ก็ส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้หนึ่งเวลาว่างก็จะไปเจออ่าพี่พลอยชวะแล้วก็พี่ชมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่ไปเจอพี่ชมก็จะได้เจอกับอ่าน้องน้องบิเกลแล้วก็น้องสายฟ้าพายุอะไรเงี้ยหนึ่งก็จะค่อนข้างแบบว่าเล่นกับเด็กแล้วเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วด้วยก็เข้ากับเด็กได้ง่ายครับผม
ก็คือว่าเป็นจุดฮิวใจเขาไหมเขาบอกว่าไปแล้วแบบมันรู้สึกแบบใจฟูอะไรอย่างเงี้ยเหรอเขาเขาไป
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดูแบบเออมีความสุขเวลาได้อยู่กับน้องๆอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
คำถามต่อมา อยากจะมีน้องของเราเรียกเลี้ยงเองเลยไหมคำถามยอดฮิตตามติดเทรนด์
อีกนานอีกนานครับอีกนานครับผม
ค่ะเราเรามี
คือตอนนี้ก็โฟกัสที่งานก่อนใช่ครับ
ค่ะ
ยังไม่มี plan ครับผม
ไม่เขาเขาไม่มีมาพูดเลยเหรอเฮ้ยเธอนะเราแบบ น่ารักว่ะอะไรเงี้ยน่ารักจังนะอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ไม่มีนะครับก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์อะครับผมว่าครับผมเพราะว่าตอนตอนนี้เราทั้งคู่ก็แบบต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงานไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ เอ่อ เดี๋ยวพอถึงเวลาผมว่ามันก็คงแบบถึงเวลาของมันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อัปเดตความคลั่งรักคลั่งใจหน่อยค่ะจะมีไหมได้อยู่ไหมคะในโซเชียล
มีอะไรนะครับ
ความคลั่งรักน่ะมันจะมีมา
เอ่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเราเราไม่คู่เรามันไม่ใช่คู่ที่แบบว่าเหมือนลงรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปเองอะครับหมายถึงว่าถ้าเดี๋ยวอยากลงเดี๋ยวเราก็คงจะลงกันหรือว่าถ้ามีโอกาสที่เราได้ถ่ายรูปด้วยกันก็อาจจะ
อ่า
อาจจะลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เราไม่ได้แบบว่าเอ้ยเธอลงรูปกัน
คอนเทนต์คอนใจ
เอ่อคอนเทนต์อะไรเงี้ยไม่ไม่เราไม่ใช่คู่แบบนั้นอะไรเงี้ย
เพราะว่าเรา
เพราะว่าเรา
ทำงานเยอะจะบอกว่าเราขี้เกียจก็ไม่ดี
เราทำงานเยอะใช่ครับแล้วก็ด้วยด้วยความที่พอเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันเท่าไหร่ในช่วงนี้เพราะว่าต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่
อ่า
มีเวลา เจอกันอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานของออฟฟิศซะส่วนใหญ่แล้วก็ ไปกินข้าวนู่นนั่นนี่มันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปอะครับใช่ครับ
กิน อ่า
อย่างอย่างไม่ค่อยเจอกันหรืออะไรเงี้ยเขาแบบมีงอนแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนอะแบบมีอิดออดไหม
อ่า
ก็ไม่นะครับด้วยความความที่มัน มันอยู่กันเหมือนเพื่อนสนิทกันไปแล้วอะครับมันก็เลยแบบเออก็ต่างคนต่างแบบคอย support แล้วก็แบบก็คอยถามไถ่กันอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันแบบ
เกิดไปเมื่อกี้
มันหวานแบบหวานหวานตลอดเวลาไหมมันก็ไม่ใช่แล้วแต่โอกาสและเวลาครับผม
แต่วันเกิดหนึ่งสองเดือนที่ผ่านมาเนาะสิบเอ็ดกรกฎาคมก็เห็นลงรูปเ
ครับผม ก็ลงรูปครับผมแต่ว่าเหมือนผมจำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นได้อยู่ด้วยกันไหมเพราะว่าผมติดงานด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ่า ของขวัญนะจ๊ะเขาบอกเขาได้นะ
ของขวัญ ของขวัญปีนี้ไม่ได้ให้ครับเพราะว่าติดงานแล้วก็แบบเหมือนพอเวลามันผ่านมาแล้วอะก็ยังไม่ได้แบบซื้อให้อะไรเงี้ยใช่
เอาอีกแล้ว พี่เจเอาอีกแล้วไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวงอนหรอเออ
เป็นเรื่องแล้ว
หนึ่งหนึ่งรู้ครับหนึ่งรู้ก็คุยคุยกันตลอดใช่
เขาก็จะบอกว่าไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วอย่างเงี้ยหรอ
มันก็ไม่คือมันมันไม่ได้คุยกันเลยอะเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าผมถ่ายหนัง กับเอ่อซีรีส์ด้วยอะครับแล้วอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยทั้งทั้งแบบผมไม่แน่ใจวันเกิดหนึ่งนะแต่ว่าวันเกิดผมเนี่ยผมก็อยู่ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยแบบเราทั้งคู่ก็เลยข้ามเรื่องวันเกิดกันไปเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อแล้วก็จะมีชดเชยไหมคะหลังจากนี้
ก็ เดี๋ยวก็อาจจะมีครับครับผม
มีแผนไปเที่ยว
เขาไปเทศกาล
ด้วยการจัดทริ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หน้า
ปด้วยการจัดทริปไปชด
plan เที่ยวก็ยังไม่มีครับตอนนี้ใช่
ไม่มีด้วย
ตอนนี้งานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่าเจเจอ่ะ
หมายถึงว่า
ชีวิตแบบช่วงนี้อะค่ะแบบงาน เต็มที่แล้ว
ก็ ก็ถือว่าเป็น priority ระดับต้นๆนะครับผมเพราะว่าแบบด้วยด้วยความที่ช่วงช่วงที่ผ่านมาเรา
ค่ะ
เราใช้เวลาไปกับการ การทำบริษัทค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ได้มาทำในสิ่งที่มันเป็น passion ของเราก็คือเรื่องของเพลงแล้วก็การแสดงเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะช่วงนี้กับช่วงหลังจากนี้ไปอ่ะเราก็จะลุยงานในในส่วนที่เป็นความชอบของเราให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
รวมถึงแบบเรื่องของธุรกิจที่จะทำในอนาคตเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือแม้กระทั่งแบบ เดี๋ยวกำลังจะมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
แต่ว่าความรักไม่ละเลยนะลูกเนาะ
ความรักก็เหมือนเดิมครับเรื่อยๆครับผม คู่ซีครับ
เหนื่อยไหมกับกับอายุประมาณนี้แต่ว่าเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วคือแบบธุรกิจเยอะแยะไปหมดเลยเหนื่อยไหม
ผมว่ามันมันก็เป็นธรรมดาแหล้วที่มันเหนื่อยเพราะว่าแบบคือกว่าก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันก็อย่างที่หลายๆคนเขาก็พูดกันว่ามันก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ เราอยากจะสำเร็จใน อะไรสักอย่างหรือว่าอยากสำเร็จในแบบที่เราตั้งไว้อะเราก็ต้องลงแรงแล้วก็ลงใจกับมันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ผมว่าช่วงอายุ ยี่สิบแปดอ่ะผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมด้วยอ่ะมันมันน่าจะเป็นกันทุกคนตรงที่ว่าแบบตอนนี้เราจากวัยรุ่นเรากำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบช่วงนี้มันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างยากในเรื่องของงานด้วยแล้วก็เรื่องของจิตใจด้วยที่มันก็ต้องแบบเออค่อยๆโตเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผม
แต่คือไม่ว่าจะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าคือยังไงก็ไม่ทิ้งงานเพลงยังไงก็ต้องทำควบคู่กันไปเพลงนี้
ก็ก็
แน่นอน
ก็มันมันก็เป็นความชอบของเราอะครับผมก็คงทำไปเรื่อยๆครับ
อืม เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บ
ใช่ ผมว่ามันมันจะเป็นมันจะเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวก็ไม่เชิงครับผมเพราะว่า เหมือนเราผมอย่างผมอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้แบบช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มทำงานมาจนถึงตอนเนี้ยเป็นระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสิบสองปีเนี่ย เราไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยเพราะเราโฟกัสแต่งานนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่แบบ นอกจากงานการแสดงที่เราชอบแล้วก็เราทำมันเป็นระยะเวลานานนะตอนนี้มันถึงเวลาที่เราเราจะ explore
ด้วยตัวเอง
สิ่งใหม่ๆอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ยครับผมอืม
โอเคประมาณนี้
โอเคจ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ